สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Kapi Tanner นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมโคกชมป่ากันนะคะ จะไปดูนานะคะ นาที่ว่าเราหว่านแห้งนะคะ หว่านที่ตอนหว่านอ่ะ ไม่มีฝนแห้งๆฝุ่นคุ้งนี่แหละ ตอนนี้มันงอกแล้วนะคะ มันก็หลายอาทิตย์แล้วงอก แล้วก็พาเจ้าหน้าที่เขาไปถ่ายรูปด้วยนะคะ ให้เพื่อนๆชมว่าข้าวงามค่ะ ข้าวเรางามมาก ไปชมกันเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราให้เพื่อนๆชมนาปีนะคะ นาปีที่ว่าเขามีน้ำกันนะคะ ก็ในหมู่บ้านเรานี่แหละค่ะ เขาก็งาม กำลังงามเลยนะคะ ให้ดูบรรยากาศนาปีก่อน สวยงามมากเลย ทีนี้ก็มาถนนแล้ว ถนนนี่เราก็จะไปในโคกนะคะ ที่บ้านเราก็จะเรียกนาทุ่งกับนาโคกนะคะเพื่อนๆ ให้พาชมดอกไม้ข้างถนนข้างทางไปก่อน ชมบรรยากาศสวยๆในหมู่บ้านในชนบทนะคะ หรือว่าบ้านนอกของเรานะคะ อากาศดีค่ะวันนี้อากาศดีมากเลย ฝนทำท่าจะตกแต่ก็ไม่ตกเหมือนเช่นเคยนะคะ
ไปไหนมา
พยากรณ์อากาศก็บอกว่าให้ระวังฝนตกฉับพลันนะคะ หมายถึงว่าตกแรงมากอาจจะเกิดน้ำท่วมขัง แต่ของเราก็เจอห่างๆค่ะ ไม่ได้เจอเต็มที่นะคะเนี่ยดอกไม้ดอกทองอุไรนะคะ สวยงามจริงๆเลย แล้วก็พาเพื่อนๆเริ่มเดินทางไปนะคะ ระหว่างทางก็ดูบรรยากาศสองข้างทางไปก่อนทางตรงนี้ก็จะเป็นทางคลองซอยนะคะ คลองซอยก็ของอ่าชลประทานนะคะ ที่มาทำร่องน้ำนะคะ ทางน้ำเพื่อการเกษตร แต่ว่าทางบ้านเราเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะคะ
ถ่ายรูปงัวแกจักหน่อย
เพราะว่าน้ำไม่มี คลองซอยก็ว่างเปล่านะคะ ก็มีแต่หญ้าขึ้นทางคลองซอย
แม่ไปงวงงามกันไหม
นะคะเรามีวัวเราก็หยุดถ่ายวัวนิดนึงให้เพื่อนๆชมกันนะคะ วัวนี่ก็ของชาวบ้านนะคะ ที่เขาเลี้ยงวัวไว้ไว้ขายวัวเนื้อนะคะ ก็จะมีพวกวัวเนื้อวัวนมนะคะ แต่วัวนมเขาจะไม่ปล่อย ถ้าวัวเนื้อก็จะปล่อยแบบธรรมชาติ มากินหญ้าหญ้าฝนตกค่ะ ตกแต่ว่าตกไม่มาก ตกนิดๆหน่อยๆ ก็พอได้หญ้างามนะคะ แล้วก็เดินทางต่อไปนะคะ ไปที่นาของเราที่อยู่ในป่านะคะ นาโคก นาโคกคือของเราก็คือนาน้ำฝน รอน้ำฝน ทางหมู่บ้านของเราก็เป็นบ้านนอกที่เงียบสงบนะคะ นานๆรถจะสวนมาสักทีหนึ่ง ระหว่างที่เราผ่านมานี่ก็มีสวนไปแค่คันเดียวนะคะเพื่อนๆ จะเงียบมากเลย ก็เดินเดินทางไปเรื่อยๆนะคะ ถึงตรงนี้เราก็จะได้เลี้ยวขวานะคะ เลี้ยวขวาไปนาของเรานะคะ นาของเราก็อยู่ อยู่ในป่า เขาเรียกเขาดินนะคะ นาเราจะเรียกเขาดิน นี่ค่ะ เลี้ยวขวาแล้ว เลี้ยวขวาเข้าไป มีนาก็จะอยู่นอก นอกหมู่บ้านนะคะ จะเป็นป่า ตอนนี้เขาก็ฝนตกนิดหน่อยก็จะมีเห็ดงอกบ้างนะคะแต่เราก็ไม่เจอเห็ด
ลงทางไหนได้บ้างลงทางนู้นได้ไหม
เราก็จะพากันไปที่นาของเรา ไปดูนาแล้วก็วันนี้ก็เรานัดไว้กับทางผู้ใหญ่บ้านนะคะ
มันมีเลี่ยมให้ลง
ให้เขามา
เองจะลงทางนี้เลยเพื่อความปลอดภัย
มาถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปเพื่อว่าจะ
นี่ไหม ใช่ไหมเบิร์ด
ขอความช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะคะ
ตรงนู้นลงได้ไหม
ว่านาแล้ง
เบิร์ด
ไม่ได้กินข้าวเงี้ย รัฐบาลก็จะให้ความช่วยเหลือกับชาวนา
เข่าเขียวอึบเลยแป๊วเอ้ย
เพื่อนๆจะเห็นนะคะ บ้านเราก็ถึงจะแล้งก็ยังมีต้นไม้นะคะมันแล้งตรงที่ไม่มีฝนเท่านั้นเอง
ไปสวมรอยมันง่อยก็แล้วกันนะ
นี่ฝน ฝนตกจากที่อื่นแล้วก็ของเราก็จะถูกหางมันนิดนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็มาตรงบริเวณที่เราจะเข้าไปนี่ก็คือที่นาของเรา มันจะเป็นดินกรวดนะคะ ดินกรวดดินทราย แต่ก็ทำนาได้นะคะ นี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ ถึงนาของเราแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันงอกนะคะ มันคือมีความโชคดีตรงที่ว่าหว่านแล้วก็ยังงอก หว่านแห้งนะคะ นาน้ำแห้ง <laughs> นาไม่มีน้ำนะคะเพื่อนๆ ถ่ายเพื่อนๆชมกันเนี่ยเขียวนะคะนี่ เรา เราซูมให้เพื่อนๆชมว่าข้าวเราเขียวพอสมควรเลย ก็รอว่าอาทิตย์นี้กรมอุตุนิยมเขาบอกว่าอาทิตย์นี้จะมาฝน นี่ค่ะ ก็ให้น้องชายถ่ายรูป ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนถ่ายนะคะ กับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็มาช่วยกันนะคะ เป็นแสดงหลักฐานว่านานี้เป็นของเรานะคะ แต่มันก็มีหลักฐานเป็น
คนมันไม่เคยเนาะ
เอ่อ กระดาษด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเฉพาะถ่ายรูปนะคะ ให้ชี้ว่าเราทำนาจริงนะคะ
แกม
ให้ผู้ใหญ่บ้านมา มาดูสถานที่จริงนะคะ แล้วก็ก็จะใช้ จี พี เอส ส่องอีกทีหนึ่งว่า เราทำนานะกี่ไร่นะคะ
แกม
แต่ปีนี้นะคะ ทางรัฐบาลช่วยแค่สิบไร่นะคะ ครอบครัวละสิบไร่ นี่ค่ะ เราก็ถ่ายย้อนให้เพื่อนๆชมกันว่า นาเราก็ ถ้าถึงเวลานั้นแล้วฝนตกลงมานิดหน่อย นาเราก็จะพอได้กินอยู่ค่ะเพื่อนๆ นี่เราก็ใช้เพื่อนๆไปชมหน่อไม้ <laughs> หน่อไม้ก็ งอกนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆจ๋า ชมหน่อไม้หน่อยค่ะ
กำลังออกใหม่เนี่ย
นี่ มีงอกอยู่ แต่ว่ายัง ยังงอกไม่เยอะ เพราะว่าฝน
อันนี้สมควรเอายังวะเนี่ย
ตกครั้งสองครั้งก็ยังไม่พอจะงอกนะคะ
รอไว้ก็ได้
ยัง
อืม
เอาละค่ะ ใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Madam Kapi Tanner ด้วยนะคะ
เอาดินโปะๆมันสักหน่อยหนึ่ง
ก็นั่นดิ
พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ